พอเราเดินออกประตูสามนะคะ ก็จะเจอกลุ่มคน ที่ยืนรอและพูดว่าแท็กซี่แท็กซี่ไหมครับ อ่ากลุ่มนี้เขาจะเป็นแท็กซี่เหมานะคะ ไม่ใช่แท็กซี่มิเตอร์ ถ้าจะขึ้นแท็กซี่มิเตอร์ให้ไปด้านขวามือค่ะ ตามป้ายเลยค่ะ